ระวังมือ <laughs> โอ้ยเกษตรฝึกหัดเกษตรเกษตรยุวเกษตรเอาให้ให้ให้ท่านผู้ชมดูลูกตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวป้าถือเองมันจะเปื้อน
อยู่ที่นา
สุขสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ
อ่าแปลงเกษตรวิถีพุทธสวนพุทธเกษตรวันนี้เราจะมาตัด ตัดอะไรครับ ตัดหน่อไม้นี่มาดูตรงนี้ก่อนมาดูก่อนดูก่อนมาขยับมามาดูก่อนทางนี้ เนี่ยนะดูไผ่ไผ่บงหวานเอ้ยไม่ใช่ไผ่ตรงลืมแล้งนะครับวันนี้มีพรีเซนเตอร์อ่ะคุณพร็อพมาช่วยตัดเอาตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าขยับกัน นะเดี๋ยวนะครับนะ นะ
ไม่จะตัด
เออเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าขยับกันลูก อ่าอ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวหามุมก่อนนะ เอา ตัดเลยลูกตัดเลย เอาตัดเลย เอา <laughs> ได้ไหม เอาเดี๋ยวป้าช่วยก่อนมันมันใหญ่ไง เดี๋ยวหลบกันหลบกันมาอยู่ข้างหลังลูกมาอยู่ข้างหลังก่อนระวังหัว เออระวังน้ำ
หนอ
เดี๋ยวนะครับ
หนอ
โอ้ใหญ่ เออ เนี่ยให้ท่านผู้ชมดูนะเฟรมนะ
ต้องสอง
เราต้องเอา คือแบบนี้เนี่ยต้องตัดออกนะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวหลบกันหลบกันก็จะตัดออกคืออย่างนี้ก็ต้องตัดออกนะครับ ตัดออกมัน มันจะได้แผลสวยๆนะฟิล์มนะ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะตัดออกอีกนิดนึง นะครับ เนี่ยเห็นไหม คือถ้าตัดด้วย เลื่อยเนี่ยนะครับแผล แผลของไผ่ก็จะสวยนะครับ นะ เน้นความประณีตนะพิมพ์เนาะ เน้นความประณีต ง่ายง่ายนะครับดู อันนี้เอาได้ยัง นั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าตัดดีกว่า
มา เอามาก่อนจะตัดตรงนี้
องศามันไม่ได้ เอาเอาตัดดิลูก เอา
ไม่ต้องถ่าย
ถ่ายเลย ไม่ได้ไม่ได้มันจะโดนเดี๋ยว
ตัดให้หน่อย
ตรงนี้ไม่ได้อ่ะ นะ ฉะนั้น เลื่อยพกเลื่อยพับนะครับที่เราใช้นะครับใช้ได้ใช้ได้ดีนะ สินค้าส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ กดที่ไหนฟิล์ม
กดที่ตะกร้าด้านล่างสีเหลืองเลยนะครับ
ครับ